เดี๋ยววันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำไก่ทอดซอสเกาหลีกินกันบอกเลยว่ากรอบอร่อยเผ็ดจัดจ้านมากๆน่องไก่ห้าร้อยกรัมให้ใช้ส้อมจิ้มจิ้มหนังให้ทั่วเลยนะครับเวลาหมักน้ำหมักจะได้ซึมเข้าสู่น่องไก่นะครับแล้ววันนี้จะใช้เป็นเซตทอดไก่เกาหลีรสโคซูจังจากมิสเตอร์เคกิมจิซองนี้นะครับภายในซองจะมีผงหมักไก่แป้งชุบทอดและซอสไก่ทอดเกาหลีรสโคซูจังนำผงหมักไก่มาผสมกับน้ำเย็นจัดหกช้อนโต๊ะคนให้เข้ากันแล้วนำน่องไก่ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับเสร็จแล้วให้เราพักไว้สิบนาทีจากนั้นให้ใส่แป้งชุบทอดลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วไปเริ่มขั้นตอนการทอดกันเลยครับตั้งน้ำมันให้ร้อนทอดไก่ด้วยไฟกลางนะครับทอดรอบแรกจะใช้เวลาทอดอยู่ที่สองนาทีให้แป้งเซ็ตตัวนะครับ ทอดครบเวลาแล้วตักไก่ขึ้นไปพักให้เย็นตัวเลยนะครับก่อนที่จะทอดรอบสองนะครับ ทอดรอบสองให้ไก่สุกเหลืองกรอบทองเลยนะครับวิธีนี้จะทำให้ไก่กรอบนานนะครับเพื่อนๆ ไก่สุกเหลืองทองแล้วตักขึ้นไปพักแล้วไปทำน้ำซอสกันต่อเลยครับ นำน้ำซอสโคซูจังมาเคี่ยวด้วยไฟอ่อนให้เดือดเลยครับ น้ำซอสเดือดแล้วนำไปราดคลุกเคล้ากับไก่ทอดเลยครับ เสร็จแล้วนะครับไก่ทอดซอสเกาหลีสูตรครัวสนามสีสันสวยงามหน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับรสชาติบอกเลยว่าอร่อยเผ็ดจัดจ้านกรอบอร่อยมากๆครับเพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับและถ้าเพื่อนๆสนใจเซตไก่ทอดเกาหลีรสโคซูจังซองนี้นะครับสามารถจิ้มได้เลยครับที่ตะกร้าเหลือง